สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปั๊มแช่ไดโวครับ ตัวนี้สามารถดูดโคลนได้ ท่อขนาด สอง นิ้วครับ เป็นแบรนด์ของ PIONEER ครับ PIONEer ประเทศไทยครับ PIONEer Thailand นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูสินค้าตัวจริงกันเลยนะครับ บรรจุในกล่องกระดาษหนาแข็งแรงครับ ตัวนี้ครับ ตัวเครื่องนะครับผลิตจากเหล็กหล่อครับ คุณภาพเยี่ยมเลยครับ ไม่แตกไม่หักง่ายครับ กำลังไฟฟ้าตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์ ใช้ไฟบ้านครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้มีลูกลอยนะครับ ถ้าน้ำหมดจะตัดการทำงานอัตโนมัติครับ น้ำหนักตัวเครื่องนี้อยู่ที่ หก กิโลกรัมครับ มอเตอร์ของตัว Pioneer Pioneer ตัวนี้นะครับ PMU สี่ร้อย จะทำจากผลิตทำจากขดลวดทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปริมาณน้ำที่ทำได้นะครับ สองร้อยยี่สิบ ลิตรต่อนาที สายไฟที่ติดอยู่ที่ตัวเครื่องครับ ห้า เมตร ส่งสูงได้ถึง แปดจุดห้า เมตรนะครับ ในแนวดิ่งครับ ตัวนี้เป็นรุ่น PMU AUTO ครับ PMU สี่ร้อย AUTO สามารถดูดโคลนได้นะ ดูดโคลนได้นะครับ ก็ไงก็ฝากสินค้าชนิดชนิดนี้ด้วยนะครับ เป็นปั๊มแช่ PIONEer ครับ รุ่น PMU สี่ร้อย ตอนนี้ราคาพิเศษครับ เดี๋ยวติดต่อติดตามราคาได้ตามด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นราคาอยู่ครับ แล้วก็ฝากติดตามรีวิวสินค้า จาก Super Tool ด้วยนะครับ สะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจร หรือจะชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเปอร์ทู ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอรีวิว ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ